กับสวัสดีทักทายไปยังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้ก็เป็นตะข่ายสี่เซนนะสี่เซนห้า อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยนะสี่เซนห้า มาชมกันว่าจะมีตัวไหม จะมีแต้มมีกี่หาง ตอนนี้ก็เก็บกู้แล้วก็ย้ายไปลงหน้าจุดอื่นเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของห้วย ทับทันเนาะ ทำไม ตุ่มนิ่งจึ้งเลยไม่มี ให้กระดุกกระดิกเลย จะมีสักหางไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆแล้ว ไว้กับกิ่งไม้ โอ้ มีตัวครับเปิดหัวมาก็มีตัวเลย นะครับ โอ้กิ่งไม้ด้วย ตัวนี้สี่เซนห้าเนาะ สี่เซนห้าอันนี้ ไซส์นี้สี่เซนห้า อ่ามีกิ่งไม้มาด้วย เออ กิ่งไม้ออกก่อนครับ ติดกิ่งไม้น่ะ เงียบกริบเลยในห้วย เสียงนกร้อง กิ่งไม้ออกก่อน แต้มแรกก็มาพร้อมกิ่งไม้เลย ขาด ขาดทำไงได้ อืม อืม มาลุ้นกันต่อทีนี้ จะมีแต้มอีกไหม สี่เซนห้า ขาดเบลอเธอเลย ลูกมันขึ้นมาติดอยู่สูงเกิน เอาทิ้ง เกี่ยวให้หนึ่งตัวเนาะ สี่เซนห้า นี่จะไซส์ใหญ่หน่อย แต่ก็ เก็บกูเราก็จะไปวางในจุดอื่น ย้ายจุดไป มีไหม ไม่มี ตัวนี้มัน ไอ้นั่นมันขาดเนาะ ด้านล่างมันขาดเราก็ ใช้ก้อนหินถ่วง สมดุล ดึงลงไปลึกๆหน่อย มีไหม มีให้หน่อยเฮ้ย ท่านผู้ชมก็รอติดตามอยู่นะ เงียบเลยสี่เซนห้า เห็นแค่สองแต้มเองเหรอ ติดไม้แล้วเด้อข้างล่าง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อืม น่าจะมีแค่ สองแต้มมั้งเนี่ย หมดแล้วมั้ง จะได้ขึ้นบ้านกินข้าวเที่ยงก่อนนะมั้ง เนี่ย เราค่อยลงมาใหม่เนาะ ปลาอะไร ปลาคุณเปอ โอ้ คุณเปอ สนิมน้ำ เยอะจังเลย นี่ไม่แต้มครับหัวนี้สองหางสี่เส้นห้า ติดกัน สนิมน้ำ สนิมน้ำเยอะจังเลย ก็จะไปเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าปลาไม่ถูก มีแต่สนิมน้ำ ย้ายที่ใหม่ก็ได้ เผื่อว่าที่ อื่นมันจะถูกเนาะ ได้หัวแข็งมาอีกก็ได้อีกอยู่ ได้สี่แต้มครับ ได้สี่แต้ม ไซส์สี่เซนห้านะเนี่ย จะใหญ่อยู่สี่เซนห้า ครับ นี่เราก็จะล้าง เอาสนิมน้ำออก อืม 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 ขาด เนี่ยครับ สี่ตัว วางจุดอื่นก่อนนะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ